ตามข่าวให้แล้วนะคะ แจกเงิน 3,000 บาทในช่วงปีใหม่เป็นเงินอะไร สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็ตามข่าวให้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่สอบถามบุ๋มเข้ามาค่ะว่า แจกของขวัญปีใหม่ 3,000 บาทนั้นเป็นเงินอะไรเนาะซึ่งได้ถึง 6 เดือนเลยนะคะ แต่ก่อนรับชมค่ะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะโดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ค่ะจากการสอบถามกันเข้ามาเนาะว่าแจกเงินนั่นแหละ 3,000 นั้นเป็นเงินอะไรในช่วงปีใหม่นะคะเป็นของขวัญปีใหม่ ซึ่งบุ๋มก็เคลียร์ไปแล้วนะคะว่าทางรัฐบาลนั้นนะคะไม่มีการแจกของขวัญปีใหม่แต่อย่างใดนะคะ ขออภัยนะคะลืมเสียบไมค์นะคะ ซึ่งไม่มีการแจกของขวัญปีใหม่แต่อย่างใดเลยนะคะในปี 65 นี้นะคะ ทุกกลุ่มเลยจะไม่ได้ของขวัญปีใหม่ค่ะส่วนเงินที่จะแจกนั้นนะคะ 3,000 บาทนั้นก็คือจะเป็นเงินในส่วนของค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ของทางอสม.และอสส.นั่นเองนะคะ ซึ่ง ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ นำเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมในครม.นะคะเสร็จแล้วก็มีการเห็นชอบค่ะอนุมัติวงเงินมาแล้วนะคะก็จะได้นะคะในส่วนของค่าเสี่ยงภัยนั่นแหละนะคะ ในช่วง ปีใหม่นะคะ6เดือนค่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่อสม.แล้วก็อสส.เพียงเท่านี้นะคะ 3,000 นั้นก็คือ506เดือนนะคะ6 5 30ค่ะก็จะเป็น 3,000 บาทนะคะทุกคนคิดตามนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะข่าวนี้คือข่าวจริงค่ะแต่ว่าอาจจะวงเงินอาจจะดูเว่อร์ๆไปหน่อยนะคะอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะว่าเป็นเงินค่าอะไรนะคะคือจะได้แค่อสม.แล้วก็อสส.เท่านั้นนะคะไม่ได้ทุกคนนะคะในกลุ่มบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่งนะคะกลุ่มบัตรประชาชนแล้วก็เด็กแรกเกิดคนแก่คนพิการอย่างนี้คือ ปีใหม่นี้ไม่มีการเติมเงินหรือเพิ่มเงินแต่อย่างใดนะคะทุกคน ปุ่มก็ตามข่าวให้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีการแจกก็จะมาบอกกันนะคะแต่ว่าก็ รอนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอครม.นะคะในวันที่ 28 ธันวาคม 64 นี้นะคะว่าจะมีการให้อะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะคะก็ลุ้นดูกันเนาะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ